You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
หุ้นกู้บ้างนะครับ โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณสิรินาถอมรธรรมนะครับ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์สมาคมตราสารหนี้ไทย นะครับ ได้มาอัปเดตเรื่องเกี่ยวข้องกับมุมมอง นะครับ ภาพรวมของสถานการณ์หุ้นกู้ไทยที่กำลังจะครบกำหนดนะครับ โดยหลักๆเลยเนี่ยโอ้โหคำถามก็ถือว่าคำถามถามเข้ามาค่อนข้างเยอะและเป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามที่ถามใน ทางคุณสิรินาถส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องเกี่ยวข้องกับ สถานการณ์ว่าปีนี้เนี่ยนะครับ demand supply เป็นยังไง และถ้ามันออกไม่ครบจะเป็นยังไง แล้วตัวที่ออกไปแล้วสถานการณ์ขายหมดไหมนะครับแล้วก็การเลื่อนขอการชำระคืนเงินต้นเนี่ยนะครับปัจจุบันตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ 3-4 บริษัทเนี่ยมันมีอีกไหมนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ข่าวเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของการทำ public hearing นะครับผมก็อัปเดตให้กับทุกคนฟังแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเรื่องแรกเลยและเรื่องนี้ผมเป็นคนถามเองด้วย คือถ้าใครจำได้เนี่ยนะครับในช่วงประมาณปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่มันมีสถานการณ์เรื่องหุ้นกู้ที่ดูแบบโอ้โหมันมีทั้งบางบริษัทที่ล้มไป บางบริษัทที่default บางบริษัทขอเลื่อนการจ่ายหุ้นกู้ออกไปต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้มีประเด็นเรื่องที่ว่าข่าวลือแล้วกันนะครับว่าอาจจะมีการทำ Public Hearing เรื่องของการที่ บริษัทเนี่ยถ้าจะขายให้กับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยจะต้องมีเรตติ้งที่สูงนะครับหรือว่าบางคนก็บอกว่าเป็นเรตติ้งแบบ A ขึ้นไปแบบนี้นะครับถ้ามันอยู่ในระดับแบบ B เนี่ยไม่ได้นะครับก็เป็นประเด็นความกังวลว่าเฮ้ยถ้ามัน ต้องเข้าใจก่อนนะว่าบางทีมุมนึงก็อาจจะเป็นการ screen filter ให้กับนักลงทุนรายย่อยนะครับแต่อีกมุมนึงก็ทำให้บริษัทเนี่ยเขาอาจจะออก หุ้นกู้ได้ยากขึ้น เพราะว่าโอ้โหถ้าบางบริษัทเขาแบบเรตติ้งเขาไม่ถึงจริงๆเขาออกไม่ได้แบบนี้เขาต้องไป funding วิธีอื่นเนี่ยนะครับทางคุณสิรินาถบอกว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นที่ พูดคุยกันความหมายคือ มันจะเขาใช้คำว่าเป็นการ mismatch ของ information คือไม่ได้มีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง นะผมก็บอกอ๋อเหรอตอนแรกผมก็แบบงงๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าตอนแรกผมนึกว่ามันกำลังจะผ่านเรื่องนี้ไป เพราะว่าถ้ามันผ่านไปจริงๆเนี่ยบางทีบริษัทก็อาจจะได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้สูงนะครับ เพราะว่ามันก็ทำให้ funding ได้ยากนะครับ เรื่องนี้ทางคุณสิรินาถก็บอกว่า ยังไม่ได้ถึงแบบหมายถึงว่าคงจะมีการพูดคุยกันจริง แต่ว่ารายละเอียดยังไม่ได้ถึงไหนเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องถัดมาครับเรามาอัปเดตของอุตสาหกรรมตราสารหนี้ให้กับทุกคนฟังก่อนนะครับว่าในปี 2023 สิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมูลค่าคงค้างตราสารหนี้สูงถึง 16.5 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งก็ต้องถือว่ามีมูลค่าสูงมากใกล้เคียงกับ GDP ไทยเลยนะครับ GDP ไทยเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ 17 ล้านล้านนะครับมูลค่าตราสารหนี้นะครับก็อยู่บริเวณประมาณ 16.5 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีไล่เรียงกันมาก็จะมีในฝั่งของตัวบอนด์ 16.5 Equity อยู่ 17 นะครับแล้วก็ Bank Loan อยู่ 18.3 นะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้หมายถึงว่าอัปเดตภาคตราสารหนี้ของประเทศไทยให้กับทุกคนดูนะครับแล้วก็ลงมาที่ในฝั่งของตัว ตราสารหนี้ไทยนะครับก็มูลค่าคงค้างนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ 5.4% นะครับคุณก็จะเห็นได้เลยครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันโตกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มก็คือ Gov Bond นะครับ BOT Bond Corporate Bond นะครับแล้วก็บาท Bond แต่สิ่งหนึ่งคุณจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้นะครับการระดมทุนการ funding เนี่ยเราตั้งแต่ในช่วงของ pre covid นะครับ pre covid เนี่ยในปี 1819 เนี่ยนะครับตัว corporate bond เนี่ยนะครับมันมีมูลค่า มันมีมูลค่าเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ 3.3 ถึง 3.6 ล้านล้านนะครับแต่หลังจากโควิดเนี่ยนะครับการ funding ผ่าน corporate bond สูงมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยที่เริ่มจูงใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดข้อกำหนดของทางแบงก์บางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอุตสาหกรรมนะครับ demand supply ของตลาดที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มดูดีขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้บางบริษัทเนี่ยมีการ shift จากการกู้ยืมแบงก์มาอยู่ใน corporate bond สูงขึ้นเยอะมากนะครับจากโหสูงขึ้นมาพูดตรงๆนะครับก็คือเกือบ1ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คนก็เลยมีความกังวลนะครับว่าไอ้ตัวเลขที่มันสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของตัวมูลค่าตราสารหนี้ภาคเอกชนเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับในปีที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมาเกือบอีก 9% ซึ่งส่วนใหญ่เป็น long term bond เนี่ยมันจะมีประเด็นไหมนะครับ supply demand มันพอหรือเปล่านะครับซึ่ง เปิดได้เห็นภาพเลยคือดูแล้วเนี่ยนะครับทางคุณสิรินาถเนี่ยนะครับก็ได้มีการแล้วก็ฝั่งของตัวไทย BMA เนี่ยดูเหมือนกับไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องนี้คือเหมือนกับเราอ่ะเราแล้วก็ตลาดเนี่ยดูเหมือนกับ จะเป็นห่วงเขาเยอะกว่า regulator ที่เขาอยู่กำกับเรื่องนี้มานานๆนะโดยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีความกังวลแล้วเขาก็บอกว่าในเรื่องของตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับ และนี้ผมก็เห็นด้วยนะคือถ้าเราผ่านปี 2020 มาได้อะ ปี 2024 อ่ะมันดูไม่ค่อยน่าใช่ปัญหาเท่าไหร่ความหมายคือในปี 2020 อ่ะณตอนนั้นอ่ะเกิดโควิดกำไรตลาดหลักทรัพย์อ่ะจากประมาณสัก 950,000 ล้านอ่ะลงไปเหลือ 500,000 ล้านอ่ะแล้วก็หลากหลายบริษัทเนี่ยนะครับในฝั่งของตัว cash flow from operation เนี่ยรันไม่ได้นะครับแต่นะครับเราผ่านสถานการณ์หุ้นกู้ณปี 2020 มาได้ นะครับแล้วในฝั่งของกองทุน BSF ที่แบงก์ชาติตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมีการช่วยเหลือเรื่องของตลาดหุ้นกู้นะครับก็ดูเหมือนกับดอดาวไม่ได้เยอะเหมือนที่หลายๆคนคาดการไว้ นะครับอยู่เพียงแค่หลักพันล้านหลักหมื่นล้านต้นๆไม่ได้ขนาดแบบน่ากังวลขนาดนั้นนะครับซึ่งอันนี้เขาก็พยายามจะมีการ tone down ลงมาว่าเฮ้ยเราลองดูจากในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยหลากหลายบริษัทเนี่ยก็ดูเหมือนกับขายได้พอสมควร คือบางบริษัทที่เขา ผ่อนการคืนเงินต้นก็มีนะไม่ได้บอกว่าสถานการณ์มันดูดีหมดนะแต่ว่าอันนั้นน่ะคุณเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าอันนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องของการ run ของบริษัทส่วนตัวที่เขาอาจจะแบบ mismatch กัน asset กับ liability ไม่ได้ match กันแล้วก็รายได้ไม่ได้เข้าเป้าเหมือนเดิมนะแต่ว่าการที่ funding แล้ว roll over ใหม่เนี่ยนะครับยอดถือว่าค่อนข้างโอเคนะเราผ่านมาแล้ว1เดือนนะครับอสังหาส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณ 80-90% นะครับ finance ก็พอได้นะครับแล้วก็ หุ้นกู้หลายๆบริษัทที่ระดมทุนหลักพันล้านหลักหมื่นล้านใหญ่ๆเนี่ยก็ดูเหมือนกับผ่านไปค่อนข้างได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเช่น TTA เช่น True แบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดู ดีมากกว่าที่คาดการไว้ นะครับแล้วก็ถ้าเราลงมาดูบริษัทเอกชนนะครับที่ระดมทุนด้วยหุ้นกู้นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าใน10ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหโตขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับในฝั่งของตัว Set Index ก็โตจาก98บริษัทมาเป็น234บริษัท Non Listed โตจาก122มาเป็น369บริษัทก็ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ตลาดหุ้นกู้เนี่ยค่อนข้างที่จะฮอตฮิตพอสมควรทั้งในฝั่งของตัว supply แล้วก็ในฝั่งของตัว demand ที่เปิดใช้กับดูไปที่เปิดใช้ดูไปนะว่าตอนนี้มันมีการ funding แล้วก็เม็ดเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนของตัว PO นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าโอ้โหสัดส่วนของตัว PO สำหรับหุ้นกู้ในระยะยาวในปี2003เนี่ย ในปี23เนี่ยเริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ demand เริ่มกลับมาค่อนข้างเยอะและบริษัทที่ใช้หลักๆเลยนะครับก็คือตัว True ตัว Lotus ตัว CPO SCB ปูนใหญ่สวัสดิ์ MTC นะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทที่ funding แล้วก็ถือว่าขายได้ค่อนข้างดีพอสมควร นะครับ แล้วก็ถ้าเราลองดูนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า นักลงทุนในฝั่งของตัวรายบุคคลนะครับ individual investor เนี่ยนะครับในช่วง 4Q ปี 20 กับ 3Q ปี 23 เนี่ยโอ้โห ตัวนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยครับก็มีการโฟกัสแล้วก็หันเข้ามาอยู่ในหุ้นกู้พอสมควรนะฮะนี่ก็ตามภาวะตลาดด้วยตาม yield ที่มัน compensate สูงขึ้นด้วยนะเมื่อก่อนหน้านี้บางบริษัทจ่าย 2% 3% ตอนนี้ก็มาจ่าย 2 2.5 3.5 4.5 ขึ้นมานะครับก็ rate มันค่อนข้างดีแล้วเราก็ต้องยอมรับตามตรงนะว่าตลาดหุ้นมันก็ให้ผลตอบแทนได้ติดลบแล้วก็ไม่ค่อยดีด้วยคนก็เลยโยกเงินมาใส่ในหุ้นกู้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราลองดูจากในฝั่งของตัวการถือครองของหุ้นกู้ในระยะยาวนะครับก็มากันเยอะนะจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของตัว individual ตัว corporate แล้วก็ตัว institution investor เนี่ยนะครับก็คุณลองดู rating เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเราดูจาก rating A ลบขึ้นไป A A บวก double A ลบ double A ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ ผมว่า demand ของการถือครองหุ้นกู้แล้วก็ตัวคนซื้อเนี่ยนะครับ demand ของเขายังอยู่ในลักษณะของ ภาพรวมที่ยังค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเราลองนับนะครับไอตัวที่ผมเคยบอกไปว่ามันจะส่วนใหญ่มันอยู่ประมาณ4ล้านล้านกว่าแล้ว average duration มันอยู่4ปีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปีปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะครบกำหนดประมาณ1ล้านล้านซึ่งอยู่ในปีนี้ก็ประมาณสัก 950,000 ถึง1ล้านล้านโดยประมาณนะครับก็ สัดส่วนนะครับหุ้น ราย sector นะครับต้องใช้คำนี้นะครับว่าใน sector ที่มันคงค้างสูงที่สุดเนี่ยคือ sector ที่มันระดับเรตติ้งอยู่ที่ A นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าระดับเรตติ้งอยู่ที่ A ความหมายคืออะไรความหมายคือบริษัทเนี่ยมีฐานะทางการเงินค่อนข้างโอเค นะครับคือความหมายคือเรากำลังจะบอกว่าไอ้1ล้านล้านเนี่ยนะครับที่มันครบกำหนดนะครับหรือว่าทั้งหมดจาก4ล้านล้านแล้วต่อปีคือ1ล้านล้านเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับมันอยู่ในเรตติ้ง A ความหมายคือดูอยู่ในบริษัทที่มีฐานะทางการเงินค่อนข้างโอเคแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะ default หรือถ้ามันเป็นกรณีแย่หน่อยคือขายไม่หมดเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าบริษัทมันจะโดนแบบ downgrade rating เลยหรือแม้กระทั่งว่าจะทำให้เกิด default แล้วก็เอา CFF เนี่ยไป run ต่อ CFO ไม่ได้ไม่ได้เป็นขนาดนั้น นะครับและกลุ่มที่มีมูลค่าคงค้างสูงคือกลุ่มพลังงาน ซึ่งถ้าใครตามเนี่ยกลุ่มพลังงานส่วนใหญ่ใน rating เขาดีหมดนะครับแล้วก็ไม่น่าเราก็ตัว room ของ DE ratio ของหลายๆบริษัทยังค่อนข้างโอเคนะครับคือตราบใดที่ไม่ได้เกิดแบบ hard landing หรือว่า recession เนี่ยพวกกลุ่ม energy หรือว่า link กับ global play ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีเงินมาคืนนะครับแล้วก็ funding ของเขาเนี่ยธุรกิจยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับรองลงมาก็จะเป็น finance property commerce แล้วก็ ICT ตามลำดับนะครับผมว่าเนี่ยทุกคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้เนี่ยนี่อันนี้คือสิ่งที่บอกนะครับว่าครบกำหนดเนี่ยนะครับประมาณ 9 แสนล้านเนี่ยนะครับก็คืออยู่ในอันดับ rating A เนี่ยสูงถึง 54% หรือว่าถ้าเราเรียกง่ายๆนะครับก็คือ A double A แล้วก็ triple A เนี่ยรวมๆกันนะครับ 54% บวกกับอีก 12% บวกกับอีก 11% เนี่ยนะครับกลายเป็นประมาณ ใน 9 แสนล้านนะครับใน 9 แสนล้านนะครับประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณสัก 77% จาก9แสนล้านนะ 77% อยู่ใน rating A ขึ้นไป นะครับอยู่ใน rating A ขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ imply ว่าเฮ้ยสถานการณ์เนี่ยมันยังค่อนข้างโอเคอยู่นะหรือถ้าเรานับ investment grade เนี่ยก็คือ 90% อยู่ใน investment grade แล้วก็ A ขึ้นไปเนี่ยอยู่ประมาณ 70% กว่าๆเกือบๆ 90% ในนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกเหมือน room ที่โอกาสในการ default นะครับของหุ้นกู้ในปีนี้โดยเฉพาะในช่วงต้นปีเนี่ยเราผ่านต้นปีหลักๆเลยคือ 3 เดือนแรกที่มัน roll over เยอะๆนะเดือนแรกเราผ่านไปแล้วค่อนข้างโอเคนะฮะนี่ก็เป็นการอัปเดตให้ฟังว่าเฮ้ย rating ใหญ่ๆเนี่ยมันโอเคนะครับแล้วก็เรามาดูอีกทีนึงคือเดือนกุมภาเนี่ยคือผมกำลังจะพูดเนี่ยคือสไลด์นี้มันก็มีความสำคัญเพราะว่ารายเดือนนะครับรายเดือนนะครับเราผ่านมกรามาแล้วนะครับเราผ่านมามกราประมาณสัก 73,000นะครับจาก 900,000 เนี่ย 73,000 ก็ถือว่าค่อนข้างเข้าเป้าพอสมควรนะครับเดือนกุมภาจริงๆไม่ได้มีนัยยะอะไรมากมันไม่ได้มีการ roll over ที่มันสูงนะครับอยู่ประมาณบริเวณประมาณ 27,000 เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าไอ้3ปัจจัยสำคัญที่ผมเคยบอกว่า หุ้นกู้ wallet ท่องเที่ยวนะครับดูเหมือนกับท่องเที่ยวกับหุ้นกู้ในเดือนกุมภาเนี่ยจะไม่ได้เป็นประเด็นกดดันตลาด นะเพราะกุมภาเนี่ยเราเห็นยอด order booking ขึ้นมา 200% ของจีนเราเห็นตรุษจีนคน forward booking มาค่อนเยอะแล้วก็หุ้นกู้ในเดือนกุมภาไม่ได้กังวลเหมือนมกราเนี่ยผมต้องดูรายวันเลยนะแล้วเราต้องเช็คกับบริษัทนะว่าโอ้โหมันจะ 70,000 กว่าล้านเนี่ยมันขายได้ไหมมันครบไหมเพราะมันคิดเป็นเกือบ 10% แต่กุมภารู้สึกแบบสถานการณ์เริ่มผ่อนคลายลงแล้ววงเงินการ roll over ไม่ได้เยอะมันจะไปเยอะอีกทีนึงคือมีนากับเมษา นะส่วนเรื่องมีนาเมษาเนี่ยกลับมากังวลอีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่ากุมภาเนี่ยรู้สึกเหมือนผ่อนคลายขึ้นมาเพราะว่ายอดก็ไม่ได้เยอะนะครับแล้วมกราดูดีขึ้นมานิดๆนะแล้วผมดูจากหลายบริษัทแล้วเนี่ย timing เนี่ยมันไปกังวลมีนากับเมษามากกว่าเพราะฉะนั้น กลยุทธ์การลงทุนในเดือนกุมภาเรื่องนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างที่มันจะเหมือนผ่อนคลายขึ้นมาละ นี่ครับนี่ก็คือใครสนใจก็สไลด์นี้ก็แคปกันไว้ได้นะครับอันนี้ก็แล้วก็ดูอันนี้ตัวเลขอันนี้คือตัวเลขที่ให้เห็นภาพนะครับว่าสัดส่วนจริงที่เสนอขายจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่ ออกหุ้นกู้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าสมมติเป็นเรตติ้ง A ขึ้นไปเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับแล้วรอบนี้ A เยอะนะเห็นไหมครับว่า A double A triple A เนี่ยมันคิดเป็น 70% กว่าของทั้งหมดนะแล้วคุณลองดูจากสถิติที่ผ่านมาถ้ามันเป็นเรตติ้ง A ขึ้นไปเนี่ยหรือว่าไอ้ top 3เนี่ยคุณเห็นไหมครับว่าเรตติ้งส่วนใหญ่อ่ะมัน 94% ถึง 100% ที่มันขายครบนะครับที่ขายหุ้นกู้อ่ะเสนอขายจริงอ่ะแต่ว่ายอมรับว่าในช่วง Triple B ลงมาเนี่ยมันก็ไม่ครบร้อยส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีกับเมษาก็กลับมาดูเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยอดของการผิดนัดชำระหนี้อันนี้อัปเดตให้เห็นภาพนะครับก็คือในปี 2020 เนี่ยอันนี้จริงๆนะครับแต่ว่าก็จริงๆมันมีบริษัทเดียวแหละที่มันใหญ่ก็คือทุกคนรู้ก็คือตอน 2020 มันเจอโควิดแล้วก็มีการบินไทยที่มัน rehab ไปนะครับซึ่งการบินไทยเนี่ยเขาคิดเป็นสัดส่วนหลักเลยนะครับจาก 75,000 ล้านทั้งหมดเนี่ยของการบินไทยบริษัทเดียวก็คือ 71,000 ละนะครับแล้วรองลงมาก็คือเป็น A-Cap กับ APEC นะครับก็เป็น Finance บริษัทหนึ่งแล้วก็เป็นอสังหาบริษัทหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าเรานับในปี 2122 จริงๆเนี่ยมันก็มูลค่าการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะนะครับคือถ้านับจริงๆของ2020เนี่ยคิดเป็นประมาณ 2% ของการคงค้างไว้นะครับก็คือไอ้ 75,000 เนี่ยคิดเป็นเพียงประมาณ 2% แต่ปี 21 กับ 22 เนี่ยมันอยู่ประมาณ 0.0x% คือมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นนะครับ โอเคแล้วก็อัปเดตต่อเนื่องนะครับมูลค่าคงค้างหุ้นกู้ที่มีปัญหานะครับก็ มี rehab ไปส่วนหนึ่งมี bankrupt แล้วก็มี restructure อยู่นะครับก็ all Stark DR CHO JKN นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวม นะครับก็กล่าวโดยสรุปนะครับเราลองดูนะครับจาก credit spread นะครับที่เป็นการบ่งบอกว่า ตลาดทุนของบ้านเราเนี่ยคือถ้าสมมติ credit spread มันพุ่งขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้บางทีมันจะเป็นการตอบรับในเชิงลบต่อตลาดทุนนะครับว่าเฮ้ยคนมันเริ่มมองความเสี่ยงหรือเปล่าบางคนมองหลายมุมนะบางคนดู MBS Country Rating บางคนดู CDS บางคนดู Credit Spread นะครับ แล้วแต่เลยว่าใครจะมองอะไรแต่ว่าของบ้านเราเนี่ยดู Credit Spread 5 ปีเนี่ยต้องบอกว่ามันยังอยู่ห่างไกลกับวิกฤตนะพอเวลามันเกิดวิกฤตอย่างเช่นปี 2008 หรือต้มยำกุ้งเนี่ยโอ้โหคุณไม่ต้องห่วงเลยเอ rate พวกนี้มันพุ่งแบบ V shape recovery ขึ้นไปแบบโอ้ย 700-800 pip 900 pip อะนะตอนนี้มันก็อยู่ประมาณสัก 60-200 pip นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังบ่งบอกนะว่าสถานการณ์หุ้นกู้บ้านเราเนี่ยยังอยู่ห่างไกลกับวิกฤตพอสมควร นะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับว่าแต่ละเรตติ้งมันเป็นยังไงนะครับก็โอเคผมกล่าวโดยสรุปสั้นๆนะครับว่าดูจากทรงนะครับเรื่องหุ้นกู้นะครับดูเหมือนกับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันน่าจะผ่อนคลายขึ้นบ้างนะครับมันน่าจะผ่อนคลายขึ้นบ้าง